เรียนผู้ติดตามที่รักทุกท่าน เนื่องจากช่องของเราถูกระงับการสร้างรายได้จาก YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหานิยายดีๆให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังต่อไปได้ หากท่านใดเล็งเห็นถึงคุณค่าของงานที่เราตั้งใจทำและต้องการสนับสนุนช่องของเราให้ยังคงเดินหน้าต่อไปได้ ท่านสามารถสนับสนุน donate พวกเราได้ตามช่องทางที่แสดงอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ บทที่ 51 ของแฟนตาซีจักรพรรดินีและจอมมารกลับชาติมาเกิดเป็นลูกสาวของฉันพ่อค้าขายเนื้อเจิ้งและเจิ้งต้าหนิว ฉากนั้นน่าสยดสยองแต่ก็ทำให้เขาเข้าใจสาเหตุการตายของตัวเอง ในเมื่อไม่ใช่ความผิดของเขาการหลบหนีจากที่นี่จะช่วยแก้ปัญหาได้หรือไม่ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งพ่อค้าเนื้อเจิ้งก็ปฏิเสธความคิดนี้ แม้แต่หมอดูก็ยังยอมแพ้และยอมรับชะตากรรมของตัวเอง มันคงไม่ง่ายเหมือนการวิ่งหนี โชคดีที่เขามีทางเลือกอื่น เนื่องจากการหลบหนีเป็นไปไม่ได้ การต่อต้านโดยตรงก็เป็นทางออกที่ดีเช่นกัน ข้าจะหยุดทั้งหมดนี้ ได้โปรดช่วยข้าด้วยนางฟ้า พ่อค้าเนื้อเจิ้งกำมือขึ้นชูกำปั้น ซูชิงยิ้มด้วยความโล่งใจ หยิบมีดเล่มนี้ออกมาข้าจะตกลงช่วยเจ้า ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไป พ่อค้าเนื้อเจิ้งพยักหน้าอย่างแน่วแน่และก้าวเดินไปข้างหน้า มือที่ด้านชาของเขากำด้ามมีดไว้แน่น 5 เขาถอนหายใจเส้นเลือดบนแขนที่หนาของเขาปูดโปน แก้มของเขาแดงก่ำอย่างรวดเร็วจากความเหนื่อยล้า ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอมฟ้า หลังจากหายใจไป10กว่าครั้งมีดก็ยังคงนิ่งอยู่ เจิ้งผู้ฆ่าสัตว์ทิ้งตัวลงบนพื้น หอบหายใจหนัก ราวกับปลาขาดน้ำ อย่ารีบร้อนเลยนางฟ้า ปล่อยให้ข้าได้พักหายใจก่อนแล้วข้าจะลองใหม่แค่ครั้งเดียว ซูชิงขมวดคิ้วด้วยความงุนงงเล็กน้อย อาวุธปีศาจนี้แม้จะดุร้ายแต่ก็ไม่น่าจะเป็นศัตรูกับเจิ้งผู้ฆ่าสัตว์ได้ขนาดนี้ พลังโลหิตของเขาน่าจะเพียงพอ ดูเหมือนว่าปัญหาจะอยู่ที่ความตั้งใจของเขา ซูชิงดีดนิ้วพลังวิญญาณอันละเอียดอ่อนไหลเวียนไปทั่วร่างของเจิ้งผู้ฆ่าสัตว์ หา ข้ารู้สึกเหมือนมีพลังอีกครั้ง นางฟ้าเจ้ามีทักษะที่น่าทึ่งมาก เจิ้งผู้ฆ่าสัตว์อุทานด้วยความอิจฉา หากเธอมีความสามารถเช่นนี้เขาคงไม่ต้องพักระหว่างทำงานหรอกหรือ เขาไม่เพียงแต่ฆ่าหมูทั้งหมู่บ้านได้เท่านั้น แต่ยังฆ่าหมูทั้งเมืองได้อีกด้วย แม้แต่การเปิดร้านในเมืองหนิงหยวนก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เขาเคยได้ยินมาว่าเมืองหนิงหยวนนั้นเจริญรุ่งเรืองราวกับสวรรค์บนดิน แต่น่าเสียดายที่มันอยู่ไกลจากหมู่บ้านของเขามาก นอกจากนี้เขายังไม่มีเงินและไม่เคยกล้าไปที่นั่นเลยในชีวิต ความเหนื่อยล้าของเจ้าหายไปแล้ว ลองใหม่อีกครั้ง จำไว้ว่าต้องมีสมาธิ มนุษย์จะใช้อาวุธปีศาจได้เจ้าต้องทุ่มสุดตัว ซูชิงดุ เจิ้งผู้ฆ่าหวนนึกถึงภาพที่เห็นก่อนหน้านี้และรวบรวมพลัง ด้วยเสียงคำรามดุจสัตว์ป่าเขาพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง คราวนี้มีการเปลี่ยนแปลงใบมีดสั่นเล็กน้อยและเคลื่อนออกด้านนอกไป1นิ้ว แต่แค่นั้นเอง ไม่กี่อึดใจต่อมาเจิ้งผู้ฆ่าหอบหายใจด้วยความสิ้นหวัง ซูชิงถอนหายใจเธอมองเห็นว่าเขาถึงขีดจำกัดแล้วข้าทำอะไรไม่ได้แล้วหากข้าช่วยเจ้าดึงมีดออกเจ้าจะสูญเสียความสามารถในการใช้มันไปโดยสิ้นเชิง บางทีนี่อาจเป็นโชคชะตาลาก่อน ซูชิงอดรู้สึกเสียใจไม่ได้ที่ผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้ไม่ได้ แต่นี่ไม่ใช่เป้าหมายเดียวของเธอ ยังมีเวลาเธออยากลองความเป็นไปได้อื่นหลังจากที่ซูชิงจากไปเจิ้งผู้ชำแหละเนื้อก็ค่อยๆฟื้นกำลังเขาลองอีก2ครั้งแต่แต่ละครั้งก็ไม่ดีเท่าครั้งนี้ ด้วยความหิวเขาจึงต้องกลับบ้านเมื่อซูชิงพบเจิ้งต้าหนิวเขากำลังให้อาหารวัวอยู่ ทำไมวันนี้เจ้าเชื่อฟังนักนะเมื่อวานเจ้าไม่หยาบคายกับชายชราหรือไง ซูชิงแซวพลางยืนอยู่บนแท่นสูงเธอจำได้ว่าวัวตัวนั้นเป็นของผู้ใหญ่บ้าน อีกอย่างเจิ้งต้าหนิวก็ยากจนข้นแค้นมาก แม้แต่เสื้อผ้าดีๆก็ยังไม่มีวัวแบบนั้นไม่น่าจะเป็นของเขาได้ เจิ้งต้าหนิวตกใจจนหญ้าร่วงลงพื้น เมื่อเขาหันกลับมาและรู้ว่านั่นคือคนที่เขาเห็นเมื่อวันนี้ เขาก็กลับไปอยู่ในสภาพที่หมดอาลัยตายอยากราวกับจะฆ่าตัวตายได้ทุกเมื่อ มาทำอะไรที่นี่ ดูเหมือนสาวรวยจากตระกูลรวย เลยแบบนี้ไม่เข้ากับสไตล์เธอเลย เจิ้งต้าหนิวเริ่มวิจารณ์เธอทันที เขารู้สึกว่าคำสาบานเมื่อวานที่กลายเป็นจริงนั้น เชื่อมโยงกับคู่รักคู่นี้อย่างแยกไม่ออก ซูชิงยิ้มและมองเขาสองสามครั้ง งั้นเจ้าก็ยอมจำนนต่อโชคชะตาแล้วสินะ เจ้าคงหาภรรยาไม่ได้อีกแล้วสินะ รู้สึกอึดอัดชะมัดเลยใช่ไหม เจ้าเสียใจกับมันไปหรือเปล่า เจิ้งต้าหนิวเผชิญหน้ากับคำพูดประชดประชันของซูชิง เขาพยายามอดทนอย่างเต็มที่ราวกับไม่ใส่ใจแล้วพูดว่า มีอะไรให้เสียใจ คำพูดของลูกผู้ชายคือพันธะ แล้วถ้าข้าไม่สนิทกับผู้หญิงล่ะ ข้าก็ยังอยู่อย่างมีความสุขกินดื่มอย่างมีความสุขได้ อ๋อจริงสิ ข้ากำลังจะบอกวิธีผิดคำสาบานของเจ้าอยู่พอดี ดูเหมือนข้าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว เจ้าไม่สนใจ งั้นข้าจะไปแล้วนะ เฮ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กลับมา ได้โปรด ฉันล้อเล่นนะ ให้โอกาสฉันอีกครั้ง นายหญิง เจิ้งต้าหนีคุกเข่าลงต่อหน้าซูชิงอย่างไม่ละอาย ขอร้องให้เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง หวังว่าจะเรียกความเห็นใจจากเธอได้ เพื่อความสุขชั่วชีวิตเขาไม่อยากถูกมองในแง่ร้าย ซูชิงเดินหลายก้าวจนเกือบจะสิ้นหวังก่อนจะหันหลังกลับ ดูเหมือนเจ้าจะสนใจเรื่องนี้มากเลยนะ น่าเสียดายจริงๆไม่ว่าข้าจะช่วยเจ้าหรือไม่มันก็ไร้ความหมายอยู่แล้วทำไมเจ้าถึงพูดแบบนั้น เพราะเจ้ามีเวลาอีกแค่10ชั่วโมงเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ เจิ้งต้าหนีโอ้พระเจ้านี่หรือคือการรักษาพิษด้วยพิษ วางแผนจะโจมตีข้าให้หนักกว่าเดิม แล้วทำให้ข้าลืมความเจ็บปวดเมื่อก่อนนั้นหรือ เจ้านี่ช่างคิดได้แปลกจริงๆ ข้าแค่ไร้เดียงสา พวกเราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเจ้าจะทำอะไรได้เล่า ถ้ามีนักบำเพ็ญเพียรผู้ทรงพลังอยู่ในหมู่บ้าน เขาสามารถช่วยข้าฝ่าฟันเรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างแน่นอน บางทีเขาอาจช่วยให้ข้ากลายเป็นเทพดาบได้ เจิ้งต้าหนิวลุกขึ้นยืนและพ่นลมหายใจออก มาคราวนี้การคุกเข่าเป็นการสูญเสียอย่างแท้จริง ซูชิงกระพริบตาถามอย่างสงสัย จริง ๆ แล้วข้ามีคำถามที่ข้าอยากถามเจ้าจริง ๆ ดูจากพฤติกรรมของเจ้าเมื่อวานนี้ เจ้าดูเหมือนคนชั่วช้ากามตัณหา ทำไมสายตาของเจ้าถึงมองข้าอย่างแน่วแน่เช่นนี้ หรือข้าจะไม่เก่งเท่าสาวชาวบ้านพวกนั้น ซูชิงอยากจะบอกเรื่องนี้กับหลี่อี้เมื่อคืนนี้ แต่บรรยากาศระหว่างพวกเขาดูไม่ค่อยราบรื่นนัก เธอจึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้ เจิ้งต้าหนิวไม่เพียงแต่ไม่สนใจนางในการพบกันครั้งแรกเท่านั้น แม้กระทั่งหลังจากเข้าไปในบ้านของกำนันและเดินผ่านกันหลายครั้ง เขาก็ยังคงมองเธอด้วยสายตาที่เฉยเมยอย่างที่สุด ไม่แสดงความแตกต่างระหว่างชายหญิง ซึ่งต่างจากพฤติกรรมของเขาในพุ่มไม้ อย่างสิ้นเชิงเจิ้งต้าหนิวก้มลงหยิบใบหญ้าขึ้นมาคาบไว้พลางพูดว่า ข้าคิดว่าความคิดของเจ้าเป็นเพียงเพราะข้าประเมินเจ้าต่ำไป ทั้งหมดเป็นความผิดของชายชราซ่งคนนั้น เขาชอบพูดว่าข้าโง่หรือโง่เง่าทำให้ทุกคนคิดเช่นนั้น ที่จริงข้าบอกได้เลยว่า ในหมู่บ้านซีเจียนจิตใจข้าเฉียบแหลมที่สุด ข้าสังเกตเห็นมันตั้งแต่เห็นเจ้าครั้งแรกเมื่อวานนี้ เจ้าไม่ใช่ภรรยาของชายหนุ่มรูปงาม ลูกสองคนก็ไม่ได้สนิทกับเจ้าด้วยซ้ำ แต่เจ้าก็งดงามเหลือเกินแต่กลับแสดงความเคารพอย่างสูงต่อหน้าเขา เห็นได้ชัดว่าครอบครัวของเขาร่ำรวยมหาศาลหรือไม่ก็เป็นข้าราชการชั้นสูง ข้าไม่ยุ่งกับคนแบบนั้นหรอก ไม่งั้นข้าคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองตายยังไง วงเล็บเหลี่ยมปิด บทที่ 52 ของแฟนตาซีจักรพรรดินีและจอมมารกลับชาติมาเกิดเป็นลูกสาวของฉัน มาลองไอศกรีมกันเถอะ เจิ้งต้าหนิวพูดต่อก่อนจะกระซิบว่า จริง ๆ แล้วข้าสงสัยมาตลอดว่าพวกเจ้ามีบอดี้การ์ดมาด้วย ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆใช่ไหม ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ทั้งหลายคอยคุ้มกันพวกเจ้าตอนว่ายน้ำอย่างลับๆ ใช่ไหมซูชิงจ้องมองเขาตาเบิกกว้างทันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่าการฝากความหวังไว้กับชายคนนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ไว้ใจได้ เขาดูเหมือนจะคิดอย่างมีเหตุผลไม่ได้ ด้วยพรสวรรค์ของเจ้าเจ้าน่าจะเป็นนักร้องโอเปร่า การเป็นคนนอกคอกในที่แคบๆแบบนี้มันไร้ประโยชน์สิ้นดี ซูชิงถอนหายใจ อย่างหมดอาลัยตายอยากทันใดนั้นเจิ้งต้าหนิวก็ดูเหมือนจะมีจิตใจที่เหมือนกัน พูดอย่างตื่นเต้น เจ้าก็คิดว่าข้ามีพรสวรรค์ด้านการแสดงด้วยใช่ไหม จริง ๆ แล้วนอกจากอยากเป็นเทพดาบแล้ว ความฝันอีกอย่างของข้าคือการได้ร้องเพลงบนเวที ได้เป็นนักแสดงนำได้ ร่วมเวทีกับนางเอกที่โด่งดังที่สุดอย่างคุณหลิว เพื่อให้ทุกคนรู้จักข้า บางทีอาจจะได้ร้องเพลงในวังสักวันหนึ่งก็ได้ ซูชิงจ้องมองเขาอยู่ครู่หนึ่งราวกับเป็นคนโง่เขลา ก่อนจะลูบหัวเขาเบาๆแล้วพูดว่า ข้าหมายถึงมีบทที่เหมาะกับเจ้าอยู่แล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องพยายามมากก็เล่นได้ดี ฮ่าฮ่าจริงเหรอ บทอะไร ไอ้โง่เอ๋ย แค่แสดงให้น้อยกว่าปกติหน่อยก็พอแล้ว อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ฮ่าฮ่าโกรธเหรอ ก็ได้ข้าจะไม่แกล้งแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อถามเจ้าว่าเจ้ายังอยากเป็นเทพดาบอยู่ไหม เจิ้งต้าหนิวหรี่ตามองอย่างดูถูกเหยียดหยาม แล้วพูดว่า จะหลอกข้าอีกหรือ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าฉลาดมากอย่าเสียเวลา ก่อนที่ซูชิงจะพูดจบเขาก็ยื่นนิ้วเรียวยาวออกมาและลากเส้นเบาๆข้างตัว ซอวบเหวลึกประมาณ10ฟุตปรากฏขึ้นที่เท้าของเขา ห่างออกไปไม่เกิน1ฟุต รอยแตกร้าวยาวกว่า10เมตรก่อนจะหยุดลง ทำให้ทรายและกรวดโดยรอบจมลงไป เจ้า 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 เจิ้งต้าหนิวพูดตะกุกตะกักพูดไม่ออกไม่ว่าจะด้วยความตื่นเต้นหรือความกลัว ซูชิงยิ้มเย็นชาพลางพับแขนเสื้อขึ้นหาเขา ลมกระโชกแรงพัดผ่านมาทั้งสองถูกพาไปยังภูเขาด้านหลังทันที ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าผู้ฆ่าฟันชักดาบออกมา ข้าได้ยินมาจากชายชราว่าในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครมีพรสวรรค์ด้านดาบเลย ข้าสงสัยว่าเขาคิดได้ยังไง ซูชิงถามอย่างไม่ใส่ใจ เขาเป็นแค่ชายชราผู้หยิ่งยโสและดื้อรั้น หมู่บ้านนี้มีดาบวิเศษเช่นนี้ แต่เขาไม่เคยอนุญาตให้เราฝึกฝนด้วยดาบ เขาอ้างว่าดาบสามารถสะสมพลังได้แม้อยู่ในฝัก และเมื่อชักออกมาแล้วมันจะสร้างความตื่นตะลึงให้กับโลก เขายืนยันว่าเราฝึกฝนด้วยดาบไม้ มันจะรู้สึกเหมือนกันได้อย่างไรกัน ฉันถูกเขาห้ามไว้ ไม่เช่นนั้นฉันคงเป็นผู้ฝึกฝนอย่างเป็นทางการไปแล้ว แถมยังมีตำแหน่งเทพสงครามอีกต่างหาก เกณฑ์เดียวของเขาคือมันสามารถปลุกพลังดาบได้หรือไม่ เขาบอกว่าผู้ที่มีดาบอยู่ในใจเพียงแค่เข้าใกล้ ดาบก็จะสั่นสะเทือนแสดงถึงการยอมรับในความสามารถของพวกเขา แต่ความจริงก็คือแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังทำไม่ได้ บอกข้าทีคนไร้เหตุผลแบบนี้จะเป็นไปได้อย่างไรเขา แก่แล้วชัดๆเจิ้งต้าเหนียวกล่าวอย่างขุ่นเคืองสะสมพลังบ่มเพาะดาบเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นเราใช้มันแบบสบายๆไม่ได้หรอกซูชิงพึมพำกับตัวเองก่อนจะหยิบอาวุธวิญญาณที่แย่ที่สุดออก มาจากมุมแหวนเก็บของอย่างไม่ใส่ใจแล้วโยนมันให้เขาฝึกฝนกับมันซักฝึกฝนจนกว่าจะทำให้ดาบนั้นเปล่งประกายข้าให้เวลาเจ้าแค่1 ชั่วโมงหลังจากนั้นข้าจะพาคุณชายทั้งสองกลับระหว่างนี้ข้าสามารถให้คำแนะนำแก่เจ้าได้หากเจ้ามีคำถามใดๆเจิ้งต้าหนิวชั่งน้ำหนักดาบเล่มใหม่ในมือด้วยความสุขข้าคิดว่าดาบเล่มนี้ค่อนข้างดีไม่เพียงแต่ลวดลายจะสวยงามเท่านั้นแต่ยังจับถนัดมืออีกด้วยข้าเคยใช้ดาบของเฒ่าซ่งเมื่อนานมาแล้วมันเบาเกินไปและไร้น้ำหนักในเมื่อข้ามีดาบเล่มนี้แล้วจะไปสนใจดาบเล่มนั้นทำไมเมื่อเจ้าทำให้ดาบเปล่งประกายเจ้าก็จะเข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของดาบเล่มนี้ตอนนี้เจ้าก็เป็นแค่กบในบ่อน้ำวิสัยทัศน์ของเจ้าแคบเกินไปเจ้าแยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีจริงถ้าไม่ใช่เพราะลวดลายที่ดูดีข้าคงโยนมันทิ้งไปนานแล้วทำไมมันยังอยู่ที่นี่อีกถึงแม้เจิ้งต้าหนิวจะค่อนข้างสับสนแต่ก็หาได้ยากที่ใครจะจริงจังกับความฝันของเขานักเขาจึงนำวิชาดาบทั้งหมดที่เขาแอบเรียนรู้มาตลอดหลายปีมาเสนอให้ซูชิงพร้อมกับความรู้ความเข้าใจของตัวเองบางส่วนซูชิงเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องดาบมากนักในฐานะอสูรผู้ทรงพลังเธอจึงอาศัยความสามารถและเทคนิคเหนือธรรมชาติเป็นหลัก สิ่งประดิษฐ์วิเศษเหล่านี้มักถูกใช้โดยผู้ฝึกฝนผู้ฝึกฝนซึ่งร่างกายอ่อนแอมักต้องการความช่วยเหลือจากภายนอกไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่สามารถต่อสู้กับอสูรได้แต่ในขณะนั้นซูชิงก็รู้สึกว่าการฟันดาบของเขานั้นยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงอย่างน้อยก็ลื่นไหลมากน่าเสียดายที่มันไม่สามารถกระตุ้นเสียงสะท้อนของดาบได้ตอนฝึกเจ้าคิดอะไรอยู่เจ้าไม่มีสมาธิเลยหรือไม่มีทางข้ามีความสุขที่สุดตอนที่ฝึกดาบข้าจะเสียสมาธิไปได้อย่างไรซูชิงผู้เชี่ยวชาญปลอมจึงคอยให้คำแนะนำอยู่นาน แต่ก็ไร้ผล1 ชั่วโมงผ่านไปอย่างเชื่องช้าซูชิงลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางหงุดหงิดเล็กน้อยพลางกล่าวว่า หมดเวลาแล้วข้ามีธุระต้องไปทำกลับเองได้แล้วเสียงดาบร้องยากขนาดนั้นเชียวหรือซูชิงทิ้งเจิ้งต้าหนิวที่งุนงงไว้เบื้องหลังแล้วรีบวิ่งหนีไปในพริบตา จุดจุดจุดหลังจากพยายามอย่างหนักแล้วนางก็ไม่ได้อะไรกลับมา ซูชิงรู้สึกหดหู่เล็กน้อยเมื่อรู้สึกถึงนายน้อยทั้งสองจึง ได้รู้ว่าพวกเขากลับมาถึงบ้านของผู้ใหญ่บ้านอย่างเชื่อฟัง ดีแล้วช่วยข้าไม่ต้องวิ่งเล่นวันนี้ข้าเหนื่อยมากไม่นานนักซูชิงก็ปรากฏตัวขึ้นที่ลานบ้านของผู้ใหญ่บ้าน เด็กทั้งสองกำลังกินขนมที่หลี่อี้เตรียมไว้ให้ ขณะเดียวกันหลี่อี้ก็กำลังแกะสลักอะไรบางอย่างด้วยมีดแกะสลักอย่างตั้งใจ ดูเหมือนของเล่นนายท่านข้ารับใช้ของท่านกลับมาแล้วซูชิงกล่าวเบาๆอารมณ์ไม่ค่อยดีน้ำเสียงจึงดูไม่ค่อยแจ่มใสหลี่อี้หรี่ตาขณะแกะสลักไม้ถามโดยไม่เงยหน้าขึ้นมอง ทำไมท่านถึงไม่มีความสุขกับวันหยุดนี้ท่านเจอคนไม่ดีในหมู่บ้านหรืออัญญประกาศคู่เปล่าแค่ซูชิงอยากจะคุยกับหลี่อี้เรื่องการรุกรานของปีศาจที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่คำพูดของหลี่อี้เมื่อคืนนั้นราวกับถังน้ำเย็น ที่ดับความกระหายของเธอในเวลาเช่นนี้คนเลือดเย็นจะสนใจเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรบางทีคนที่เขาสนใจจริงๆมีแค่ลูกสาวสองคนเท่านั้นเขา สามารถปล่อยวางได้ทุกเมื่อแค่หมู่บ้านเล็กเกินไปข้ารู้สึกเบื่อเบื่อนิดหน่อยข้าเสียใจที่เสียวันหยุดอันมีค่านี้ไปหลี่ชิงฮันเลียสิ่งที่ดูเหมือนไอศกรีมด้วยลิ้นสีชมพู ดวงตาหรี่ลงด้วยความดีใจหลังจากกัดไปคำหนึ่งเธอก็เลียบริเวณรอบริมฝีปากเอา ไอศกรีมเข้าปากแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้หยุดเธอจากการพูดคุยนายเล่นเกือบทั้งวันเพราะเบื่องั้นเหรอไม่มีใครเชื่อหรอกดูฉันสิฉันเบื่อแล้วกลับมาภายในครึ่งชั่วโมงซูชิงไม่กล้าเถียงและเธอก็ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะตอบแซงทำเป็นไม่ได้ยิน ในที่สุดหลี่อี้ก็ทำงานเสร็จหยิบไอศกรีมจากโต๊ะมาหนึ่งถ้วยยื่นให้ซูชิง ลองดูสิสบายใจมากบทที่53ตำนานแห่งเทพดาบชุดขาวซูชิงไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนเธอจึงเลียนแบบวิธีการกินของหลี่ชิงฮานด้วยการเลีย รสชาติเย็นฉ่ำและหวานกระตุ้นต่อมรับรสของเธอทันที หลังจากกัดไป2-3คำอารมณ์เสียก่อนหน้านี้ก็หายไปอร่อยจังเลยนายท่านทำได้ยังไงคะซูชิงถามด้วยดวงตาที่เบิกกว้างความชื่นชมของเธอปรากฏชัดชิเห็นได้ชัดว่าท่านไม่เคยกินอะไรอร่อยๆมาก่อน เลยตื่นเต้นขนาดนี้แล้วเหรอหลี่ชิงฮันกินไอศกรีมจนหมดเกลี้ยงคิดว่าชิ้นนี้สำหรับเธอ แต่ตอนนี้หลี่อี้ยกให้คนอื่นไปแล้วเธอรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย น้องสาวของเธอซึ่งกินไปแค่ครึ่งเดียวเผยความในใจอย่างไม่ปราณี พอมีคนกินคำแรกเข้าไปดูเหมือนพวกเขาจะตื่นเต้นยิ่งกว่าเธออีกกระโดดโลดเต้นเลยฉันจำไม่ผิดใช่ไหมโฮ่หลี่ชิงฮันจ้องมองหลี่หลิงซิ่วอย่างดุร้ายก่อนจะกระโจนเข้าใส่ไอศกรีมของเธอ จุดจุดจุดใกล้ค่ำแล้วในหุบเขาที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านซีเจียน10 ไมล์แมดวูฟวางแก้วไวน์ลงใบหน้าที่มึนเมาเล็กน้อยมีแววตาเจ้าเล่ห์ รายงานท่านหลอดสมาชิกหน่วยรบพร้อมอาวุธครบมือและพร้อมเปิดฉากโจมตีได้ทุกเมื่อลูกน้องคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเขาพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ไม่ต้องรีบร้อนดำเนินการตามแผนต่อไปวันนี้จะมีฝนตกหนักซึ่งจะบดบังการปรากฏตัวของพวกเรา สวรรค์อยู่เคียงข้างเราปฏิบัติการของเราจะล้มเหลวได้อย่างไรข้าจะมอบสมบัติล้ำค่าที่สุดให้เจ้าหญิงเซี่ยในระหว่างการเยือนเราต้อง โดดเด่นกว่าพวกสารเลวนั่นนี่เกี่ยวกับความรุ่งโรจน์และความล่มสลายของเผ่าเราในอนาคตและยังเกี่ยวกับว่าพวกเจ้าจะมีโอกาสได้ครอบครองดินแดนของตนเองหรือไม่ดังนั้นพวกเจ้าทุกคนจงตื่นตัวเพื่อความปลอดภัยสังหารคนไร้ความสำคัญทั้งหมดก่อนมิฉะนั้นพวกเขาจะฉวยโอกาสหลบหนีไปพร้อมกับสมบัติเข้าใจไหมครับท่านหมาป่าคลั่งมองดูนายทหารออกไปเพื่อถ่ายทอดคำสั่งพลางพึมพำว่า ไอ้พวกสารเลวในราชสำนักข้าต่อสู้เพื่อพวกมันมาหลายปีแล้วสุดท้ายแม้แต่เศษขยะไร้ค่าที่ไม่เคยสู้รบก็ยังไต่เต้าสูงกว่าข้าข้ากลายเป็นตัวตลกพวกเจ้ารอไปก่อนเถอะคราวนี้ข้าจะร่วมมือกับองค์หญิงเซี่ยและยึดราชสำนักอย่างเด็ดขาดแล้วข้าจะส่งตระกูลของเจ้าทั้งหมดทั้งหนุ่มทั้งแก่ไปแนวหน้าเพื่อต่อสู้กับศัตรูฮ่าฮ่าฮ่าท่านหลอดทำไมท่านถึงมุ่งมั่นโจมตีหมู่บ้านนี้นักข้าไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติท่านกำลังพูดถึงสมบัติอะไรสนมคนหนึ่งถามอย่างระมัดระวังเธอไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงต้องละทิ้งฐานที่มั่นปีศาจหลักและเดินทางหลายวันเพื่อมายังดินแดนห่างไกลและยากจนเช่นนี้ การเดินทางอันยาวนานทำให้นางอ่อนล้านอนไม่หลับแววตาอันตรายฉายวาบขึ้นในดวงตาของหมาป่าคลั่งแต่เมื่อเห็นสนมที่รักของเขาเขาจึงกลับมาสงบสติอารมณ์ได้อีกครั้ง ข้าขอถามเจ้าหน่อยหากเจ้าเป็นองค์หญิงเซี่ยเจ้าอยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุดระหว่างการเยือนเมืองหนิงหยวนพระสนมครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งสีหน้าของเธอดูขัดแย้งและลังเลที่จะตอบ หมาป่าคลั่งขัดจังหวะอย่างร้อนใจอย่าแม้แต่จะคิดถึงเรื่องไร้สาระพวกนั้นเลยองค์หญิงเซี่ยเป็นองค์หญิงองค์โตของตระกูลปีศาจมีฐานะสูงส่ง นางมีของแบบนี้มากมายนับไม่ถ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนนี้นางจะยังคงชอบมันได้อย่างไรกันคำตอบนั้นง่ายมากตามใจนางมอบสิ่งที่นางปรารถนาที่สุดแต่กลับไม่เคยได้มันมาเป็นไปได้อย่างไรกันพลังขององค์หญิงเซี่ยนั้นยิ่งใหญ่นักแล้วนางจะมีสิ่งที่นางไม่ได้มาจากไหนใครจะกล้าปฏิเสธพวกมันไม่กลัวถูกตัดหัวหรือไงพระสนมปิดปากด้วยความตกใจหมาป่าบ้าจิตอีกครั้งพลางหัวเราะอย่างร้ายกาจถ้ามันเป็นสมบัติของปีศาจคงไม่มีใครกล้าขัดขืนนางหรอก แต่ถ้ามันไม่ใช่สมบัติของปีศาจแต่เป็นสมบัติของผู้ฝึกฝนล่ะนางจะสามารถได้มันมาเพียงเพราะต้องการจริงๆเหรอยิ่งไปกว่านั้นนางยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนั้นอยู่ที่ไหนความปรารถนาสูงสุดขององค์หญิงเซี่ยคือสิ่งที่เป็นของผู้ฝึกฝนงั้นหรือในเมื่อเจ้าพูดเช่นนั้นดูเหมือนว่าสมบัติชิ้นนี้จะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้งั้นหรือใช่เลยไม่เช่นนั้นสถานที่เล็กๆเช่นนี้ทรัพยากรน้อยนิดเช่นนี้คงไม่ สามารถเทียบเคียงกับกองกำลังชั้นยอดของข้าได้แล้วมันคืออะไรกันแน่หมาป่าคลั่งครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยอย่างช้าๆว่า มันคือดาบแต่ความหลงใหลที่องค์หญิงเซี่ยมีต่อมันไม่ได้เป็นเพราะพลังของมัน แม้ว่าเผ่าปีศาจของเราจะไม่เชี่ยวชาญด้านการประดิษฐ์อาวุธแต่เรายังคงมีอาวุธปีศาจชั้นยอดอยู่บ้างเรา คงไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งประดิษฐ์วิเศษของผู้ฝึกฝนมากขนาดนั้นสิ่งที่ นางรักอย่างแท้จริงคือตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับดาบเล่มนั้นเจ้าของของมันหลายปีก่อนพันธมิตรปีศาจอยู่ในจุดสูงสุดแม้กระทั่งการรุกรานดินแดนของผู้ฝึกฝน แต่ด้วยความโลภของเหล่าปีศาจความขัดแย้งครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นภายในพันธมิตร การรุกคืบจึงช้าลงอย่างมากพลาดโอกาสไปมาก ทหารเบื้องล่างที่กระสับกระส่ายบางครั้งก็ออกปล้นสะดมเป็นกลุ่มละ3 หรือ 5 คน ผู้บังคับบัญชากำลังยุ่งอยู่กับการเจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าและไม่มีเวลาสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ ดังนั้นการปล้นสะดมจึงแพร่หลายในช่วงเวลานั้นในเวลานั้น ข้าเป็นเพียงกัปตันและมีน้อยคนนักที่จะฟังข้าเมื่อข้าพยายามหยุดยั้งมัน วินัยทางทหารมีความหย่อนยานมากแต่สถานการณ์เช่นนั้นก็อยู่ได้ไม่นานเพราะผู้ฝึกฝนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขาชอบสวมชุดคลุมสีขาวและถือดาบสังหารศัตรู ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเหล่าอสูรและสัตว์ประหลาดก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ในตอนนั้นทุกคนเรียกเขาว่าเทพดาบชุดขาว แต่ดูเหมือนเขาจะไม่มีเจตนาที่จะนำพาผู้ฝึกฝนโต้กลับ หลังจากตัดเป็นเส้นตรงเขาก็ฟันฝ่าเหวด้วยดาบของเขา นับจากนั้นมาเหล่าอสูรและผู้ฝึกฝนก็แยกออกจากกันอีกครั้ง และเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พระสนมอุทานด้วยความตกใจ เหวงั้นหรืออาจจะเป็นแนวป้องกันของแดนโลหิต ถูกต้องแล้วด้วยพลังของเขาเราไม่กล้าก้าวข้ามแนวป้องกันเป็นเวลานาน นี่ทำให้ผู้ฝึกฝนมีโอกาสฟื้นฟูพลัง เราได้จัดตั้งพันธมิตรใหม่หลายครั้งหลังจากนั้น แต่ก็ยังไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันนั้นไปได้ พลังโลหิตที่สะสมมาตลอดหลายปีทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นแดนมรณะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกฝนหรือปีศาจเมื่อเข้าไปแล้วพวกมันจะไม่สามารถดูดซับพลังวิญญาณได้เลย ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดในสามเผ่าพันธุ์กล้าเสี่ยงที่จะผ่านเข้าไป และเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้นำไปสู่สถานการณ์ปัจจุบันของทั้งสามเผ่าพันธุ์ที่ยืนอยู่บนความสมดุลสามฝ่าย ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณพลังของดาบเล่มนั้น ในเวลานั้นองค์หญิงเซี่ยยังเด็กมาก เธอแทบจะเติบโตมากับการได้ยินตำนานของเขา ชายคนนั้นคือไอดอลขององค์หญิงเซี่ย เธอพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้ง คนอื่นมองว่าเป็นเรื่องตลกแต่ข้ารู้ว่า นางหลงใหลเขาอย่างแท้จริง ถึงแม้จะหาเขาไม่เจอแต่ความพยายามของข้าก็คุ้มค่า ในที่สุดข้าก็พบที่อยู่ของดาบเล่มนั้น เขาให้มันไป พร้อมกับการหายตัวไปของเขา ดังนั้นข้าจึงติดตามเบาะแสไปยังสถานที่แห่งนี้ สถานที่สุดท้ายที่เขาถูกพบเห็น ทันใดนั้นดาบเล่มนั้นก็ยังคงอยู่ที่นั่น มันคือโชคชะตาอย่างแท้จริง ยินดีด้วยท่านหลอด ยินดีด้วย ข้าหวังเพียงว่าหลังจากชนะใจองค์หญิงเซี่ยแล้ว เจ้าจะไม่ลืมข้าไปเสียทีเดียว ฮ่าฮ่า มั่นใจเถอะ เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน เมื่อข้ารับหน้าที่บัญชาการกองทัพองค์หญิงเซี่ย ข้าจะพาเจ้าไปยังราชสำนัก บทที่ 54 ของแฟนตาซีจักรพรรดินีและจอมมารกลับชาติมาเกิดเป็นลูกสาวของฉัน ฉันขอชิ้นส่วนไม้แกะสลักชิ้นนี้หน่อยได้ไหม หลังจากหลี่อี้และคนอื่นๆทานอาหารเย็นเสร็จซ่งอีหัวหน้าหมู่บ้านก็กลับมาจากข้างนอกด้วยท่าทางเหนื่อยล้าจากการเดินทาง หลี่อี้ถามอย่างสงสัย ท่านตาวันนี้เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านหรือครับ ยุ่งจนดึกดื่นเลยซ่งอีลูบหลังและโบกมือ อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยครับจริงๆแล้วมีเรื่องยุ่งยากอยู่ ผมจัดการเรื่องนี้มาหลายยุคหลายสมัยแล้วก็ยังแก้ไม่ได้เลย อ้อ เล่าให้ฟังหน่อยสิ เมื่อวานหมอดูมาที่หมู่บ้าน วันนี้มีคนบอกผมว่าเขาไปซื้อโลงศพที่ร้านโลงศพเอง แถมยังจ้างคนงานขุดหลุมศพให้ด้วย เขาบอกว่าพอขุดเสร็จแล้วก็จะนอนลงไปเลยจ้ะ ได้ไม่เหลือศพที่ยังไม่สมบูรณ์ ชาวบ้านต่างตกใจกับการกระทำของเขา ผมรีบเข้าไปหาแต่ไม่ว่าผอมาจะพยายามเกลี้ยกล่อมเขายังไง เขาก็ไม่ฟัง เหมือนโดนผีเข้า หลี่อี้หัวเราะคิกคักสองครั้ง ก็จริงอย่างนั้นแหละ เมื่อวานเราบังเอิญไปอยู่ใกล้ร้านหมอดูนั่น พอดีดูเหมือนหมอดูจะบอกว่าเขาเหลือเวลาอีกแค่2-3 วัน แต่ดูจากพฤติกรรมของเขาวันนี้แล้ว ดูเหมือนนะว่าเมื่อวานเขาไม่ได้โกหกนะซงอี้ถอนหายใจอีกครั้งสีหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ซูชิงแอบมองใบหน้าอันน่าตะลึงของหลี่อี้ เธอรู้สึกหวาดกลัว เขารู้ดีว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แต่เขากลับสามารถพูดกับชายที่กำลังจะตายได้อย่างใจเย็น โดยไม่เปิดเผยอะไร เลยนี่ไม่ใช่แค่ความเลือดเย็นแต่มันคือความโหดเหี้ยม ซูชิงมองหัวหน้าหมู่บ้านที่บอบช้ำ รู้สึกสงสารเล็กน้อย เขากินอาหารไป2-3คำดูเหมือนจะไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลย ซงอีวางแผนจะพักสักครู่ก่อนจะไปที่สุสานเพื่อเกลี้ยกล่อมเฒ่าหู เขาสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนี่มันอิทธิพลที่เลวร้ายจริงๆ ฉันจะนำทีมนี้ได้ยังไงกัน ขณะที่เขากำลังคิดคำใดอยู่เขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างแอวบหนึ่ง หนุ่มน้อยเจ้าแกะสลักนี่หรือ มือของเจ้านี่ช่างประณีตบรรจง สวยงามเหลือเกิน ซงอีชี้ไปที่งานแกะสลักไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากหลี่ชิงฮาน งานแกะสลักชิ้นนี้มีรูปร่างเหมือนระฆังขนาดใหญ่ มีลวดลายโบราณแอวบแรกที่เห็นดูเหมือนของจริงขนาดจิ๋ว ถึงแม้จะเป็นงานแกะสลักไม้แต่มันก็ส่งกลิ่นอายอันทรงพลังและก้องกังวาน ซงอีรู้สึกชอบมันทันที หลี่ชิงฮานตกตะลึงก่อนจะเม้มปากแล้วพูดว่า ไม่เลวเลยหลี่อี้ ดูเหมือนจะมีคนชอบเจ้านี่จริงๆ เจ้าไม่ได้แค่พยายามเอาใจข้า ขณะที่เขาพูดเขาก็หยิบของที่คล้ายกันออกมาจากแหวนเก็บของอย่างแนบเนียน แต่ชิ้นนี้กลับประณีตบรรจงกว่าดูเป็นธรรมชาติอย่างที่สุด ที่น่าทึ่งคือมีพระรูปเล็กๆกำลังตีระฆังอยู่ข้างๆด้วย องค์ประกอบทั้งสองผสานกันอย่างลงตัวราวกับเป็นผลงานชิ้นเอกแห่งงานฝีมือ ในเมื่อเจ้าชอบมันมาก เจ้าก็เอาไปเถอะ ข้าก็กะว่าจะทิ้งอยู่แล้ว หลี่อี้ผู้ไร้ประโยชน์นั่นแม้แต่งานแกะสลักไม้ก็ยังต้องลองผิดลองถูก ฮึมเห็นได้ชัดว่าปฏิกิริยาของซ่งอี้ต่อของที่ชำรุดนั้นทำให้หลี่ชิงฮานพึงพอใจในความหลงตัวเองของเขาอย่างมาก ความเฉยเมยในตอนแรกของเขาต่อของขวัญแกะสลักไม้ได้แปรเปลี่ยนเป็นการยอมรับในระดับหนึ่ง ซูชิงรู้สึกประหลาดใจในใจ ดีจริงดีจริงการได้รับความโปรดปรานทำให้คนไม่กลัวอะไรเลย อาจารย์เองก็สร้างสิ่งที่เขาคิดจะทิ้งงั้นหรือ ถ้าเป็นเธอเธอคงอยากจะพกมันติดตัวไปชื่นชมทุกวัน แน่ๆบางครั้งความแตกต่างระหว่างคนกับสุนัขก็ยิ่งใหญ่กว่ากัน ซูชิงเคยคิดว่าเธอทำคะแนนได้อย่างน้อย 99 คะแนนในศาสตร์แห่งการกลับชาติมาเกิด เกือบเต็ม สายเลือดอันแข็งแกร่งพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบและสถานะอันทรงเกียรติ ทุกสิ่งล้วนเคยทำให้เธอพึงพอใจอย่างสุดซึ้ง แต่ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนคนบ้านนอก เธอไม่เคยเห็นสวรรค์ที่แท้จริงมาก่อน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงมีความคิดไร้สาระเช่นนี้มาก่อน ลองดูการปฏิบัติที่ทั้งสองคนได้รับทุกวัน วิถีชีวิตที่ฟุ่มเฟือยที่พวกเขาดำเนินไป สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือพวกเขาไม่รู้ตัวเลย พวกเขาถึงกับบ่นและบ่นพึมพำอยู่บ่อยๆ ซูชิงอยากจะคุยกับพวกเขาดีๆ อย่าสร้างความสุขให้กับความทุกข์ของคนอื่นเสมอไป แน่นอนว่าเธอไม่กล้า เพราะความหลงใหลของผู้ชายคนนั้นสูงถึงระดับที่ไม่น่าเชื่อ ซูชิงรู้สึกว่าถ้าเธอทำเช่นนั้น เธอคงจะจบเห่แน่ ใบหน้าของซ่งอี้สว่างขึ้นด้วยความตื่นเต้นเมื่อได้ยินข่าว เขาไม่คาดคิดว่าโชคลาภจะตกมาที่เขาได้ง่ายๆ งานแกะสลักไม้ระดับนี้แม้จะนำไปที่เมืองหนิงหยวน ก็คงขายได้ราคาดีแน่นอน ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในหมู่บ้านได้ แล้วตอนนี้เขากลับถูกมอบให้เขาอย่างไม่ใส่ใจเช่นนี้ นี่มันล้ำค่าเกินไปแล้ว ชายชราผู้นี้รับไม่ได้หรอกซ่งอี้กัดริมฝีปากหัวใจเต้นระรัวราวกับหายใจไม่ออก หลี่ชิงฮันขมวดคิ้วเล็กน้อยจ้องมองเขาด้วยสีหน้าสง่างามแล้วพูดว่า เจ้ากล้าปฏิเสธสิ่งที่ข้ามอบให้หรือ เจ้ากล้าดีอย่างไรซ่งอี้ พระเจ้าช่วยเขาปฏิเสธเพียงเพราะกลัวว่านางจะเปลี่ยนใจ ทำไมตอนนี้ดูเหมือนเขาจะก่ออาชญากรรมที่ไม่อาจให้อภัยได้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ถึงนางจะชอบเรียกตัวเองว่าเจิ้มจักรพรรดิข้า แต่นางก็ยังเป็นแค่เด็ก ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนกำลังกราบไหว้บูชาอยู่นะ ขณะที่ซ่งอี้ตกตะลึงหลี่หลิงซิวก็กระแอม เพื่อสลายความตึงเครียด ท่านชายโปรดรับไปเถอะมันไม่ได้มีค่าอะไรมากมายนักดูสิข้าก็มีเหมือนกัน เธอโบกไม้แกะสลักในมือให้เขามันเหมือนกับของหลี่ชิงฮันทุกประการ และดีกว่าของบนโต๊ะมากซ่งอี้โล่งใจและหยิบรูปสลักขึ้นมาอย่างมีความสุข พร้อมกับขอบคุณเธออย่างล้นหลามก่อนกลับห้องหลี่อี้ให้คำแนะนำเล็กน้อยบอกเขาว่าคืนนี้อย่าไปพบเฒ่าหูอี้ เพราะความตั้งใจที่จะตายของพวกเขาได้ถูกกำหนดไว้แล้ว จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะโน้มน้าวพวกเขาด้วยคำพูดเพียงคำเดียวซ่งอี้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตกลง เขาเปลี่ยนใจตัดสินใจพักผ่อนก่อนแล้วค่อยคุยกันพรุ่งนี้ทุกคนก็กลับเข้าห้องไปพักผ่อนในห้องของหลี่อี้เมื่อเห็นว่าซูชิงดูยุ่งอยู่กับการกลับมา หลี่อี้จึงหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเปิดอ่านอย่างไม่ใส่ใจ ถามอย่างไม่ใส่ใจว่าคุณดูสิเซียวจังการนำความรู้สึกส่วนตัวมาใส่ในงานของคุณ คุณคิดว่ามันเหมาะสมไหม ซูชิงที่กำลังถอดผ้าคลุมชั้นนอกออก ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างหัวเสียเล็กน้อยว่า ข้ารับใช้คนนี้ผิด ข้ารับใช้คนนี้ยุ่งเรื่องชาวบ้าน นายท่านพูดถูกชีวิตของพวกเขาเกี่ยวอะไรกับข้า แม้แต่นายท่านมนุษย์ของข้าก็ไม่สน ข้ารับใช้คนนี้เป็นปีศาจข้าไม่ควรยุ่งไปมากกว่านี้ ซูชิงจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว หลี่อี้เลิกคิ้วขึ้นมองซูชิงด้วยความประหลาดใจ เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมสาวใช้ที่ปกติเชื่อฟังและอ่อนโยนคนนี้ถึงกล้าได้ขนาดนี้ในวันนี้ พวกเขายังกล้าพูดกับข้าด้วยน้ำเสียงท้าทายอีกหรือ ข้าไปจุดชนวนอะไรแปลกๆเข้า ขณะเดียวกันในอีกห้องหนึ่งหลี่ชิงฮานกำลังลูบไม้แกะสลักในมือ พยายามหาว่าอะไรคือสิ่งที่พิเศษ ทันใดนั้นจมูกของเธอก็กระตุกเมื่อกลิ่นที่เธอเกลียดชังลอยฟุ้ง บทที่ 55 การรุกรานและการสังหารของปีศาจเริ่มต้นขึ้น หลี่ชิงฮานตบเท้าหลี่หลิงซิ่วอย่างแรง ท่าทางการนอนของทั้งคู่เหมือนกับหลี่อี้และซูชิงทุกประการ หลี่หลิงซิ่วกำลังร่ายวิชาฝึกตนอยู่ จู่ๆก็ถูกขัดจังหวะเธอจ้องมองด้วยสีหน้าไม่เป็นมิตร อยากสู้หรือ หลี่ชิงฮานเมินเฉยต่อความมั่นใจในตัวเอง เพราะมีคำถามสำคัญกว่านั้นที่ต้องการคำตอบ เจ้าได้กลิ่นนั่นหรือไม่ กลิ่นนี้เจ้าเป็นคนทำ เครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในดวงตาของหลี่หลิงซิ่ว แต่เธอก็รู้ตัวอย่างรวดเร็วเช่นกันทว่าปฏิกิริยาของเธอกลับแตกต่างจากที่หลี่ชิงฮานคาดคิดไว้ สีหน้าของหลี่หลิงซิ่วเย็นชาเธอกล่าวอย่างโกรธจัดว่า พลังปีศาจกล้ารุกรานดินแดนของข้ายโสโอหังสิ้นดี ถูกต้องความโกรธของเธอเกิดจากความจริงที่ว่า พลังปีศาจนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเธอ และตอนนี้มันกำลังพยายามก่อปัญหาอยู่ตรงหน้าเธอ หลี่หลิงซิ่วผู้ซึ่งรวมเหล่าปีศาจแห่งแดนอมตะไว้ด้วยกันนั้น รับไม่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะต่อหน้าหลี่ชิงฮั่นผู้ถูกเกลียดชัง นึกภาพออกเลยว่าสถานการณ์เช่นนี้จะนำมาซึ่งการเยาะเย้ยเยาะเย้ยอย่างที่คาดไว้หลี่ชิงฮั่นตระหนักถึงพลังปีศาจนี้ ขณะเดียวกันหลี่หลิงซิ่วก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที เขาหัวเราะลั่นอย่างบ้าคลั่งด้วยสีหน้าซุกซน ไม่ได้หรอกข้าต้องส่งพวกมันกลับ ที่นี่ไม่มีทรัพยากรให้สู้ แม่ทัพคงเป็นไอ้โง่ไร้ความสามารถที่ไร้สมอง หลี่หลิงซิ่วแทบไม่เคยโกรธ คราวนี้เมื่อเผชิญหน้ากับปีศาจในแดนเบื้องล่าง นางก็สติแตก การเสียหน้าในฐานะจอมมารเพราะความโง่เขลาของผู้ใต้บังคับบัญชานั้นเจ็บปวดยิ่งกว่าการพ่ายแพ้ให้กับหลี่ชิงฮั่นเสียอีก ย้อนกลับไปในแดนอมตะเหล่าปีศาจไม่เคยต่อสู้อย่างไร้จุดหมาย ไม่ว่าจะมีเผ่าพันธุ์มากมายเพียงใดทุกคนต่างยกย่องเหล่าอสูรว่าเป็นกองทัพเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุด ชื่อเสียงนี้เป็นผลมาจากการทำงานหนักมาหลายปีของนาง ไม่มีทางถูกเหยียบย่ำได้อย่างแน่นอน แม้แต่ในดินแดนเบื้องล่างฮึมสายตาของหลี่หลิงซิ่วคมกริบเธอพุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็วก่อนจะจากไป แต่ก่อนที่เธอจะได้ออกจากห้องเธอก็ถูกกระแทกกลับอย่างแรง เอ๊ะ เธอตกตะลึง เธอลองอีกสองครั้งแล้วก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันทุกครั้ง ใบหน้าของหลี่หลิงซิ่วเคร่งขรึม เธอรู้ว่าเธอถูกจำกัดไว้ อย่างแข็งแกร่ง ไม่เช่นนั้นร่างครองนภาที่ตื่นขึ้นของเธอก็คงไร้ประโยชน์ เธอได้ใช้วิชาขั้นสูงสุดเพื่อทลายข้อจำกัดไปหลายอย่างแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือข้อจำกัดที่หลี่อี้เป็นผู้กำหนด ไม่มีใครที่นี่มีพลังเช่นนี้ หลี่ชิงฮานหัวเราะจนปวดท้อง เธอกลิ้งไปกลิ้งมาบนผ้าห่มหัวเราะจนน้ำตาไหลอาบแก้ม ฮ่าฮ่าข้อจำกัดของหลี่อี้นี่ฉลาดจริงๆ มันน่าจะถูกออกแบบมาเพื่อเผาปีศาจโดยเฉพาะเลยนะ เจ้ายอมรับชะตากรรมของเจ้าซะ หรือจะขอร้องข้าก็ได้ข้าจะทลายข้อจำกัดนี้ให้เจ้า ข้าจะปล่อยให้เจ้าออกไปสั่งสอนพวกเขาเอง ว่าไงล่ะ แค่คุกเข่าลงแล้วพูดว่าจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน ส่วนข้าเป็นเพียงตัวตลกไม่คู่ควรที่จะเป็นศัตรูของเจ้า แค่นั้นก็พอ หลี่ชิงฮานล่อลวงนางฉวยโอกาสจากสถานการณ์นั้น ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นางจินตนาการถึงฉากนี้มานับครั้งไม่ถ้วน บัดนี้ในที่สุดก็มีความหวังให้มันเกิดขึ้น หลี่หลิงซิ่วประหลาดใจที่ไม่สนใจนางเลยเยาะเย้ย ใครบอกเจ้าว่าสิ่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปีศาจโดยเฉพาะ เจ้าไม่เชื่อข้าก็ลองดูสิ ถ้าฉันทลายข้อจำกัดนี้ไม่ได้พวกเจ้าก็ทลายไม่ได้เหมือนกัน เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือ เจ้ากล้ายั่วข้าแบบงุ่มงามเช่นนี้หรือ ข้าแหกกฎแล้วเจ้าก็หนีไป เจ้าคิดว่าข้าเป็นเด็ก3 ขวบหรือ หลี่ชิงฮานเยาะเย้ย อย่าประมาทข้าหลังจากต่อสู้มาหลายปีข้าเคยใช้วิธีเช่นนี้กับเจ้าตั้งแต่เมื่อใด ทำลายมันซะถ้าเจ้ากังวลเจ้าใช้หินบันทึกเสียงบันทึกได้เลยท่าทีตรงไปตรงมาของหลี่หลิงซิ่วทำให้หลี่ชิงฮานรู้สึกไม่แน่ใจนัก ดังนั้นเธอจึงพยายามโจมตีเมื่อแสงแห่งเวทมนต์ต่างๆจางหายไป หลี่ชิงฮันก็หอบหายใจอย่างหนักใบหน้าแดงก่ำสายตาเยาะเย้ยของหลี่หลิงซิ่วทำให้เธอรู้สึกอับอายอย่างมาก ข้อจำกัดแบบไหนกันที่แม้แต่วิธีการแหกกฎโบราณของนางก็ยังไร้พลังต่อต้าน ทั้งสองเงียบไป ทำไมหลี่อี้ถึงตั้งข้อจำกัดแบบนี้ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรู้ตัวตนของเรา หลี่ชิงฮันถามขึ้นทันที มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งเขาไม่อยากให้เราเข้าไปพัวพันกับหายนะที่หมู่บ้านซีเจียนคืนนี้ ข้อจำกัดนี้มีวัตถุประสงค์2ประการ ประการแรกป้องกันไม่ให้เราประเมินกำลังคนสูงเกินไปและบังคับให้ออกไปยุ่งเกี่ยว ประการที่2ทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันไม่ให้ปีศาจจากภายนอกเข้ามา ดูเหมือนว่าเขาจะคาดการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคืนนี้ แต่พวกเราไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำหลี่หลิงซิ่วรู้สึกท้อแท้เล็กน้อย ขณะเดียวกันนอกหมู่บ้านซีเจียนกองทัพปีศาจที่แน่นขนาดได้หันอาวุธมาทางหมู่บ้านแล้ว ทุกคนฟังให้ดี บ้านที่อยู่หน้าสุดของหมู่บ้านคือที่อยู่ของหัวหน้าหมู่บ้าน คนคนนี้ต้องถูกฆ่าก่อน ความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่แน่นอนว่าเขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่ง หากถูกล้อมโจมตีพวกเราจะต้องชนะอย่างแน่นอน อย่าปล่อยให้ชาวบ้านคนอื่นๆรอดชีวิต ยุติการต่อสู้ภายในเวลาที่กำหนด ธูปหนึ่งอันจะจุดติดเข้าใจไหม ครับท่าน หมาป่าคลั่งอธิบายผ่านกิจการต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาสีแดงก่ำของเขาจ้องมองไปยังแสงไฟที่ค่อยๆจางลง ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักเขาคำราม ออกไป บูม สายน้ำสีดำไหลบ่าเข้าสู่หมู่บ้านดาบซัก ฝนกระหน่ำราวกับกลองรบ ในขณะนี้หมู่บ้านดาบซักไม่รู้เลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ใน ไม่ช้าเหล่าปีศาจที่อยู่ด้านหน้าก็มาถึงทางเข้าหมู่บ้าน พวก มันประมาณ10กว่าตัวรีบวิ่งเข้าไปในลานบ้าน ปีศาจตัวอื่นๆกระจัดกระจายและพุ่งเข้าใส่หมู่บ้าน พวกมันมีเวลาเพียงธูปหนึ่งอันจะจุดติดเท่านั้น ดังนั้นพวกมันจึงต้องโจมตีจากหอลายจุดพร้อมกัน ไม่กี่อึดใจต่อมาเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืน จุดจุดจุดบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านมี3ห้องและปีศาจมากกว่า10ตัวก็เข้ามา พวกมันแบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มละ5คนบุกเข้าไปในห้องต่างๆอย่างเงียบเชียบ ปัง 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 เสียงประหลาดดังขึ้นเป็น10ครั้งเหล่าปีศาจที่พุ่งเข้าใส่ห้องด้านข้างทั้งสองก็กระเด็นกลับไปยังใจกลางลานบ้าน ทำให้ปีศาจหลายตนที่กำลังจะก้าวเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ต้องหยุดชะงักโดยสัญชาตญาณ เกิดอะไรขึ้น บ้านที่ห่วยแตกแบบนี้มีคุณสมบัติป้องกันและแข็งแกร่งขนาดนั้น พวกมันเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้อย่างดีเยี่ยม ถึงแม้ว่าพวกมัน จะฉวยโอกาสจากสถานการณ์และกำลังรับมือกับมนุษย์อยู่แล้วแต่ แมดวูฟก็ยังคงจริงจังกับเรื่องนี้มากโดยจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านรูนเวทมนต์ด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาล มาช่วยพวกเขาแต่ละคนสมาชิกแต่ละคนได้รับรูนเวทมนต์ใหม่ ผลที่ได้นั้นเหมือนกันทุกประการนั่นคือการเจาะเกราะ ตามชื่อของมันมันช่วยเพิ่มพลังโจมตีทำให้การต่อสู้จบลงได้เร็วขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่หาได้ยากคือรูนเวทมนต์นี้มีผลแบบซ้อนกัน เมื่อคนหลายคนยืนรวมกันผลของรูนจะทวีคูณขึ้นอย่างมาก ดังนั้นในทางทฤษฎีแล้วพวกมันน่าจะสามารถฝ่าแนวป้องกันทั่วไปได้อย่างง่ายดาย ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านสันโดษอยู่ในหมู่บ้านที่ทรุดโทรมเช่นนี้ โอกาสมีน้อยมาก กัปตันส่งสัญญาณให้ทุกคนรวมกลุ่มกันตามตำแหน่งของตน เนื่องจากห้องสองห้องนั้นมีปัญหา พวกเขาจึงต้องมุ่งความสนใจไปที่การฝ่าด่านอีกห้องนี้ก่อน